สวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวสมพรนะครับเนาะบ่าวสมพรในช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคในการแก้ไขยังไงนะครับกรีดยางนะครับกรีดยางให้ มีประสิทธิภาพนะครับ ในการที่เราเจอหน้ายางไฟไหม้นะครับ ด้านหลังนี่แวบๆนะครับสาวผู้ไทยยายเตื่อยจ้านะครับคู่ชีวิตนะครับ ก็วันนี้ผมกรีดยางนะครับ ก็จะถึงฤดูใกล้จะถึงปิดใบแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำทางไฟนะครับ คลิปหน้าก็ไม่แน่อาจจะตัดต่อคลิปทำทางไฟแล้วก็จะทำให้ดูนะครับ แต่ทีนี้ในเนื้อเรื่องนะครับ ในเนื้อเรื่องผมมาเจอยางไฟไหม้นะครับ ยางไฟไหม้แล้วทำยังไงนะครับกรีดยางไฟไหม้เหมือนยางที่โดนไฟไหม้แล้วฟื้นนะครับ ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาเจอ ระบบที่แบบว่าเราไม่ได้ป้องกันมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ คือไม่ได้ทำทางไฟแล้วไฟเข้ามานะครับ สมพรมาอยู่นี่ปีห้าหกนะครับ ปลายปีห้าหกก็ประมาณเกือบเจ็ดถึงแปดปีนะครับ เกือบเจ็ดถึงแปดปีนะครับ ก็ไม่เคยประสบที่ว่าไฟจะเข้าเลยนะครับ เป็นความไว้วางใจจากเจ้าของสวนนะครับ ให้ดูแลนะครับ ในด้านนี้ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีไฟเข้านะครับ แล้วก็ยางก็ได้เกิดความเสียหายนะครับตายนะครับ ที่สมพรมาอยู่ก็ฟื้นฟู แล้วก็ทำยางให้เขามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ กับ การกรีดนะครับ การกรีดระบบที่เรากรีดนะครับ กรีดกรีดยังไงนะครับ ถึงจะพยายามเข้าถึงแกนไม้น้อยที่สุดนะครับ ยางไฟไหม้นะครับ ยางที่โดนไฟอ่าสวนนี้ก็เกือบเกือบห้าสิบไร่นะครับห้าสิบไร่วัดละแวกรอบๆสวนนะครับ ทั้งหมดเนื้อเนื้อ เนื้อที่ของสวนนี่หนึ่งร้อยสิบหกไร่นะครับหนึ่งร้อยสิบหกไร่รอบๆของสวนนี่จะเป็นที่แอ่งกระทะนะครับ เวลาไฟไหม้ข้างบนก็จะปลิวลงมานะครับ ก็จะไหม้นะครับ ทีนี้ในการที่ว่าเราทำ เทคนิคตัวนี้ออกมาก็ให้พ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในวงการกรีดยางนะครับ ให้ชมนะครับ ชมว่ากรีดยังไงแกะยังไงให้หน้ายางออกมาแบบ ดูดีขึ้นดูดีขึ้นนะครับ เป็นระเบียบขึ้นแล้วก็เปลือกยางที่ออกใหม่ มันก็จะยางที่ไฟไหม้ก็จะคล้ายกับยางกระดูกนะครับ ยางกระดูกที่เราไว้ฉ่อยไว้การนะครับ ก็คือยางเสือกนะครับ แต่ทีนี้เราก็ยังฟื้นฟูบำรุงขึ้นมาได้นะครับ ด้วยปุ๋ยนะครับ ด้วยปุ๋ยหลายๆอย่างที่ในหัวแกเรียนในด้านทรัพยากรมาแกก็มาถ่ายทอดในกับสมพรนะครับ เราก็ได้มาดูแลสวนด้วยกันนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ สักสิบกว่านาทีก็จะ เอ่อจะทำ แก้แก้ไขแก้ไขในการกรีดยางยังไงนะครับ ไฟไหม้แน่นอนครับ เปลือกแข็งนะครับ เปลือกแข็งแล้วก็หน้ายางจะไม่ค่อยนวลนะครับ หน้ายางจะไม่ค่อยนวลนะครับ สวนยางไหนที่โดนไฟไหม้นะครับ ก็จะมีโดนที่เปลือกใหม่ขึ้นมามั่ง เปลือกเก่าขึ้นมามั่งนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับ สัพเพเหระในการกรีดยางนะครับ ทีนี้เราก็มาใช้ เทคนิคในการกรีด บางคนก็ใช้วิชามารนะครับ วิชามารก็คือกรีดยังไงให้เสร็จเร็วนะครับ กรีดยังไงให้เสร็จเร็ว กรีดยังไงให้ออก คิดว่าเขาจะไม่เอายางแล้วอะไรเงี้ย ที่จริงไม่ใช่นะครับ เขายังบำรุงได้นะครับ ยางนี่ยังเติบโตยังได้ผลผลิตอีกหลายปีนะครับ อีกหลายปี ยางเพิ่งปลูกปี ถ้าตอนที่ผมถามประมาณปี สี่เจ็ดสี่เก้า นะครับ สี่เจ็ดสี่เก้า นะครับ สี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า นะครับปลูกหลายรุ่นนะครับ ก็เขาก็คงใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ผมมากรีดก็ประมาณห้าสิบกว่าแล้วนะครับครบครบรอบเอ่อครบขวบการเปิดหน้ายางก็คือเอ่อแปดปีนะครับแปดปีนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตเรื่อยๆมานะครับยางที่โดนไฟไหม้เราก็มาเอ่อประยุกต์นะครับมาประยุกต์ในการกรีดเทคนิคนะครับ ข้างๆนี่พี่น้องมีเอ่อนี่ดอกไม้กวาดนะครับสาวผู้ไทยใจเตื่อยจ้านะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามาชมเทคนิคนะครับ ชมเทคนิคในการกรีดยางนะครับ ชมเทคนิคในการกรีดยางของที่ว่าเปลือกยางที่โดนไฟไหม้ไปแล้ว ต้นยางโดนไฟไหม้ไปแล้ว ฟื้นฟูไปแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเขากรีดยังไงเขาแกะยังไงให้หน้ายางเขายังเรียบยังสวยนะครับ ถึงเข้าเนื้อก็เนื้อน้อยนะครับ เข้าน้อยนะครับ ประสิทธิภาพในการบำรุงรักษานะครับ เดี๋ยวก็คลิปนี้เราก็ตามไปชมที่ต้นยางที่โดนไฟไหม้กันเลยนะครับในจอด้านล่างนะครับ ในจอด้านล่างที่ผมทำไว้นะครับ ที่ผมทำไว้ก็คือที่โดนไฟมาแล้วนะครับ เริ่มฟื้นฟูมาแล้วนะครับ ผมก็แกะภาพซ้อนให้ดูเป็นจอเล็กๆนะครับ ที่อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ แล้วก็จะ ตัดเข้าสู่ต้นยางที่ว่าผมจะแก้ไขให้ดูนะครับ แก้ไขให้ดูนะครับ คนที่ชอบนะครับ คนที่ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถูกใจคลิปนี้ช่วยแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับ เพื่อคนอื่นที่จะได้เอ่อได้รับรู้ได้เห็นแล้ววิธีกรีดเขาก็จะได้เอ่อเอ่อทำตามนะครับ แล้วก็เขาก็เห็นเยอะๆนะครับ สิ่งที่สองมานะครับ ที่ผมฝากเลยนะครับ ก็คือการไลค์นะครับ ไลค์ก็คือให้กับตากล้องคนถ่ายนะครับ แล้วก็นักแสดงก็คือตัวผมนะครับ ที่สามมานะครับ ฝากติดตามเยอะๆให้ช่องของเราเติบโตขึ้นนะครับ ช่องของเราเติบโตขึ้นนะครับ พอทีนี้ก็จะได้มีคนเข้ามาดูเทคนิคนะครับเผยแพร่ออกไป สิ่งที่ติชมผมยินดีต้อนรับกับคำพูดคำจานะครับ ที่ติชมผมจะเอามาดัดแปลงปรับเปลี่ยนเอามาเป็นยานะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปออกไปนะครับ สู่สายตาพี่น้องชาว เอฟ ซี และเพื่อนๆที่กรีดยางด้วยกันนะครับ เราก็ขอต้อนรับเข้าสู่ต้นยางเลย แล้วก็ไขหน้ายางเลยนะครับ แล้วก็ไปจบกันตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็คลิปหน้าผมก็จะฝากไว้ที่ทางไฟกับการป้องกันไม่ให้ทำยังไงไม่ให้สวนยางไฟไหม้นะครับ คลิปไม่ใช่คลิปหน้าสิคลิปคลิปต่อไปนะครับ ติดตามชมนะครับ ติดตามชมนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดเข้าสู่บรรยากาศต้นยางที่โดนไฟไหม้เคยโดนไฟไหม้มาแล้วฟื้นฟูกรีดยังไงให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็เรียบเสมอเข้าเนื้อน้อยนะครับ เข้าไปเลยกันเลยนะครับ ที่ว่ายางที่เราโดนไฟไหม้นะครับ ก็จะกรีดได้เป็นบางหน้าแล้วก็ลงมานะครับ ปล่อยเปลือกฟื้นฟูขึ้นมานะครับ เราก็มาขึ้นหน้าที่สองก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหน้าที่สองเปลือกจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็ขยับนะครับ เพื่อข้างล่างที่เราจะทำทำการกรีดต่อได้อีกนะครับ หรือว่ามีคนเข้ามากรีดใหม่ที่ไม่เป็นเราก็ฝึกสอนได้เจ้าของสวนอนุญาตนะครับ เจ้าของสวนอนุญาตนะครับ ทีนี้ในการที่ว่าเราแกะเปลือกทำยังไงให้สวยเนี่ยด้านนี้ที่โดนไฟไหม้นี่นะครับตากล้องเดี๋ยววนมาอีกทีนึงนะครับ ด้านนี้ที่โดนไฟไหม้นะครับ ที่สมพรกรีดนะครับ แก้ไขไปแล้วเมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วเมื่อที่เข้าเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะครับ เข้ามาใหม่ ๆ ก็จะเป็นเปลือกก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปลือกก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เป็นหน้าที่สองที่เปลือกเริ่มเริ่มงอกเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาแล้วนะครับในการที่กรีดนะครับเทคนิคจะเป็นแบบนี้นะฮะเทคนิคจะเป็นแบบนี้นะครับ ขีดเส้นหน้าก่อนนะครับขีดเส้นหน้าก่อนของการกรีดยางที่ถูกต้องนะครับวิธีวิธีกรีดยางที่ถูกต้องนะครับเส้นหน้าก่อนนะครับทีนี้ยางไฟไหม้เราต้องใช้เวลาในการกรีดสักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งไม่ต้องรีบนะครับมีไม่กี่ต้นนะครับอยู่ในสวนนะครับ เราก็ปักเหมือนกันนะครับปักเหมือนกันแต่ในการที่ว่าตวัดนะครับในการที่ตวัดเราไม่ได้ตวัดออกแบบนี้นะครับ เราจะยกแบบนี้นะครับยกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยกแบบนี้นะครับช้าๆนะครับจะให้ดูก่อนนะครับ ช้าๆนะครับ นี่นะครับยกแบบนี้นะครับเพื่อที่น้ำยางจะได้ไหลออกมานะครับแล้วก็ไม่เข้าแกนไม้หรือไม่เข้าเนื้อกระดูกไม้นะครับไม่ หน่อมีดก็จะไม่เข้าไปที่เนื้อเยื่อเจริญเติบโตมากนักนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น แต่ผมบอกตรงๆเลยนะครับยางไฟไหม้นี่ถ้าคนที่กรีดได้เทคนิคไปดีๆนะครับยางไฟไหม้ออกดีนะครับออกดีออกดีเหมือนกันนะครับยางที่โดนไฟมานะครับเดี๋ยวชมอีกต้นหนึ่งครับหน้ายางก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะหน้ายางก็จะไม่ค่อยสวยเพราะว่าเอ่อเพราะว่าเราเริ่ม ตัวนี้ก็จะเริ่มขึ้นไปสู่ด้านหน้าของข้างบนที่เปลือกอ่าเริ่มฟื้นฟูนะครับเริ่มฟื้นฟูนะครับทั้งอ่าได้อนุญาตให้ถ่ายรอบต้นเลยนะครับอนุญาตให้ถ่ายรอบต้นเลยนะครับหน้ายางฝั่งนี้นะครับทีนี้ก็เป็นการแกะและแก้ไขงานนะครับแกะและแก้ไขงานเนี่ยที่โดนไฟไหม้นะครับที่โดนไฟไหม้นะครับ เราก็ ตัวนี้ก็จะหมดหน้าแล้วปกติก็จะขึ้นนะครับพี่น้องนะครับปกติก็คืบหนึ่งนะครับก็จะขึ้นนะครับวัดที่เท้าช้างขึ้นมานะครับคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้จะหมดหน้าแล้วนะครับอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็เหมือนกันนะครับการแกะนะครับการแกะนะครับ ตัวนี้จะไม่ขีดแล้วนะครับจะหมดหน้าแล้วนะครับก็ตวัดแบบนี้นะครับตวัดแบบนี้นะครับตวัดแบบนี้นะครับ ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพื่อที่ที่จะไม่ให้เข้าแกนไม้นะครับ เพราะว่ามีไม่กี่ต้นนะครับมีไม่กี่ต้นนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับน้ำยางก็จะไหลดีมากครับผม นะครับ เราก็มาสาธิตกันเทคนิคในการแก้กรีดยังไงนะครับกรีดยังไงนะครับกรีดยังไงให้ ที่ ขออภัยนะครับกรีดยังไงนะครับที่ว่ายางโดนไฟไหม้แล้วให้ดูหน้ายางสวยแล้วฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจนะครับกดแชร์นะครับกดแชร์นะครับเผยแพร่ให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยนะครับอย่าหวงวิชาไว้คนเดียวนะครับแล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจเพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับกับพนักงานที่ถ่ายทำและก็ตากล้องนะครับแล้วก็กดติดตามฝากทางช่องของคนเดินดินนะครับให้อยู่ในอ้อมอกของท่านนะครับให้อยู่ในอ้อมอกของท่านไปนานๆนะครับให้ช่องเติบโตติดตามเป็นหลายๆแสนหลายๆหมื่นนะครับเพื่อที่จะได้เติบโตกันเยอะๆมากๆขึ้นนะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอลาในต้นยางที่เป็นแบบนี้และน้ำหยดแบบนี้นะครับน้ำยางที่ไหลแบบนี้นะครับก็มีเทคนิคดีๆก็จะสร้างสรรค์ทำคลิปมา ฝากพ่อแม่และเพื่อนๆและก็แฟน เอฟ ซี นะครับที่กรีดยางด้วยกัน หรือว่าบุคคลภายนอกก็ดีนะครับ เข้ามาชมเพื่อเป็นความรู้ในด้านการศึกษานะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ